สำหรับราคาทองคำในวันอังคารที่ผ่านมานะครับ ราคาทองคำมีความผันผวนในระดับสูง หลังจากสหรัฐมีการเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภค ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อทางด้านการบริโภคประจำเดือนสิงหาคม มีสัญญาณของการเร่งตัวขึ้นหรือว่าสูงกว่าที่ตลาดคาดการไว้ ดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่าตัว CPI อยู่ที่ระดับ 8.3% เมื่อเทียบเป็นรายปี สูงกว่าที่นักลงทุนและนักวิเคราะห์มีการคาดการณ์ว่าตัวเลขจะอยู่ที่ระดับ 8.1% การเพิ่มขึ้นของตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อที่ออกมาสูงกว่าที่คาดการไว้ทำให้นักลงทุนปรับเปลี่ยนการคาดการณ์เกี่ยวกับแนวโน้มการขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ ว่าอาจจะมีความจำเป็นในลักษณะของการเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเพื่อกดเงินเฟ้อหรือคุมเงินเฟ้อให้มีสัญญาณของการชะลอตัวลงนักลงทุนเลยเริ่มเปลี่ยนกระแสการคาดการณ์ต่อการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในสัปดาห์หน้าว่าเฟดเองอาจจะมีโอกาสขยับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายได้ระดับ 100 basis point เป็นระดับสูงสุดที่ตลาดคาดการณ์แล้วก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์การคาดการณ์เกี่ยวกับการขึ้นดอกเบี้ยในระดับ 75 basis point ว่าอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่เฟดจะใช้อัตราดอกเบี้ยดังกล่าวในการประชุมนโยบายการเงินในสัปดาห์หน้าเช่นกัน แนวโน้มดังกล่าวจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมากดดันให้ราคาทองคำปรับฐานและมีการอ่อนตัวลงซึ่งราคาทองคำวานี้ร่วงลง 23.20 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ระหว่างวันลงไปทำระดับต่ำสุดบริเวณ 1,697 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งถือว่าเป็นการทำระดับต่ำสุดที่ต่ำกว่าโซน 1,700 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อีกครั้ง แต่อย่างไรก็ตามทองคำในช่วงเช้าของวันพุธราคาเริ่ม rebound และฟื้นตัวกลับมาเคลื่อนไหวอยู่เหนือ 1,700 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ส่วนหนึ่งก็มาจากทิศทางของดอลลาร์สหรัฐที่มีการอ่อนค่าหรือมีการปรับฐานลงมาทางนี้นักลงทุนเริ่มกลับมีความวิตกกังวลเพิ่มมากขึ้นเมื่อภาวะการเร่งขึ้นของอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐในการควบคุมเงินเฟ้ออาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งหรือเป็นเงื่อนไขตัวหนึ่งที่กลับมาส่งผลกระทบเชิงลบให้เศรษฐกิจโดยรวมของสหรัฐมีสัญญาณของการชะลอตัวหรือมีโอกาสเข้าสู่ภาวะถดถอยที่มีสัญญาณของการชัดเจนมากยิ่งขึ้นความเสี่ยงดังกล่าวสร้างแรงกดดันต่อดัชนีดอลลาร์สหรัฐซึ่งเป็นสกุลเงินที่สะท้อนให้เห็นถึงภาวะโดยรวมของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐให้มีสัญญาณของการลดระดับลงหรือมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาในระดับที่สูงมากขึ้นนอกจากนี้นักลงทุนเริ่มคลายความวิตกกังวลหากไปไล่ดูจากตัวเลขสถิติโดยอัตราเงินเฟ้อหากเทียบเป็นรายเดือนตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่เงินเฟ้ออยู่ที่ระดับ 8.1% เดือนกรกฎาคม เงินเฟ้อเริ่มลดระดับลงมาเหลือระดับ 8.5% และเดือนสิงหาคมที่เปิดเผยออกมาเมื่อคืนนี้อยู่ที่ระดับ 8.3% ก็สะท้อนให้เห็นถึงอัตราเงินเฟ้อในฝั่งสหรัฐตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนเป็นต้นมามีการลดระดับลงมาสัญญาณดังกล่าวก็สะท้อนให้เห็นว่าแม้ว่าเงินเฟ้อจะสูงกว่าที่มีการคาดการณ์หรือประเมินเอาไว้อัตราเงินเฟ้อของแต่ละเดือนเมื่อเทียบเป็นรายปีก็มีสัญญาณของการลดระดับหรือมีการชะลอตัวลงมาดังนั้นจึงไม่มีความจำเป็นที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดที่จะต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับสูงถึงระดับ100 basis point ปัจจัยดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับเข้ามากระตุ้นและทำให้ราคาทองคำเริ่มมีสัญญาณของการ rebound หรือมีการฟื้นตัวขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นนักลงทุนยังคงเพิ่มความระมัดระวังในส่วนของการลงทุนในหลายๆสินทรัพย์เนื่องจากยังคงมีความกังวลต่อแนวโน้มการคุมเข้มนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหลังจากตัวประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐเองออกมาแสดงถึงความวิตกกังวลต่อภาวะเงินเฟ้อที่ออกมาสูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์หรือประเมินเอาไว้ซึ่งสถานการณ์ดังกล่าวอาจเป็นสัญญาณและเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าภาคการเมืองในฝั่งสหรัฐอาจจะส่งสัญญาณหรืออาจเปิดทางต่อแนวโน้มการตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ยังคงอยู่ในระดับสูงต่อไปเพื่อเป็นการควบคุมเงินเฟ้อให้อยู่ในระดับต่ำทิศทางและโมเมนตัมดังกล่าวถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่นักลงทุนยังคงจับตาดูนอกจากภาวะเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่อาจจะได้รับผลกระทบจากแนวโน้มการเร่งตัวขึ้นของอัตราดอกเบี้ยนโยบายในฝั่งสหรัฐในระยะถัดๆไปเช่นกันสำหรับปัจจัยที่ยังคงต้องจับตานะครับนอกจากดัชนี CPI ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อทางด้านการบริโภคแล้วอยากจะให้นักลงทุนจับตาดูดัชนีราคาผู้ผลิตหรือ PPI ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อทางด้านการผลิตในฝั่งสหรัฐนะครับตัวเลขดังกล่าวจะถูกเปิดเผยออกมาในคืนวันพุธประมาณ 1 ทุ่ม 30 นาทีก็จะสะท้อนให้เห็นถึงทิศทางเงินเฟ้อในฝั่งสหรัฐอีกตัวหนึ่งเช่นเดียวกันหากดัชนีราคาผู้ผลิตหรือ PPI ประจำเดือนสิงหาคมเกิดชะลอตัวหรืออ่อนตัวลงแรงกดดันต่อภาวะเงินเฟ้อก็อาจจะมีสัญญาณของการชะลอตัวหรือลดระดับลงมาด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากนี้อยากให้จับตาดูภาวะโดยรวมของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐว่าจะมีสัญญาณของการชะลอตัวลงจริงหรือเปล่าหรือจะเข้าสู่ภาวะถดถอยจริงหรือเปล่าหากแนวโน้มการคุมเข้มนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐมีโอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ยในระดับ 75 basis point หรือสูงถึง 100 basis point ถ้าความวิตกกังวลต่อภาวะโดยรวมของเศรษฐกิจสหรัฐที่มีโอกาส เข้าสู่ภาวะถดถอยชัดเจนมากยิ่งขึ้นเรามองว่าปัจจัยดังกล่าวน่าจะเป็นปัจจัยกดดันดอลลาร์และกลับมากระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยดังนั้นในวันพฤหัสบดีจะมีการเปิดเผยตัวเลขยอดค้าปลีกประจำเดือนสิงหาคมจะสะท้อนให้เห็นถึงอัตราการบริโภคในฝั่งสหรัฐและที่สะท้อนถึงทิศทางโดยรวมของเศรษฐกิจสหรัฐที่มีสัญญาณชัดเจนมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้จะมีการเปิดเผยดัชนีภาคการผลิตของ Empire State Index ถือว่าเป็นมาตรวัดภาวะโดยรวมเศรษฐกิจของสหรัฐจากภาคการผลิตที่มีสัญญาณของการชัดเจนมากยิ่งขึ้น ทางนี้ทางนั้นอยากจะให้ไปจับตาดูสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างประเทศ เมื่อทำเนียบประธานาธิบดีของรัสเซียมีการออกมายืนยันว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนและประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียจะมีการพบปะกันในวันที่ 15 กันยายน จะมีการหารือกันประเด็นความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครนแนวโน้มการหารือกันระหว่างประธานาธิบดีปูตินและประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของรัสเซียที่คาซัคสถานในสัปดาห์นี้จะเป็นสัญญาณและเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับจีนรวมทั้ง ประเด็นความเห็นของจีนต่อสถานการณ์ยูเครนอาจจะเป็นเงื่อนไขหรือเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สะท้อนหรือชี้นำสถานะหรือภาวะสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนในระยะถัดๆไปซึ่งจะส่งผลต่อภาวะเงินเฟ้อในอนาคตต่อทิศทางราคาพลังงานรวมทั้งส่งผลต่อทิศทางราคาทองคำในระยะถัดไปด้วยเช่นเดียวกันสำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะครับแม้ว่าทองคำจะถูกกดดันจากแนวโน้มภาวะการที่เฟดจะเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยและก็เร่งขึ้นดอกเบี้ยสูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์หรือประเมินเอาไว้แต่อย่างไรก็ตามทองคำยังคงได้รับแรงหนุนจากความวิตกกังวลต่อภาวะเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่อาจจะมีสัญญาณชะลอตัวลงจึงทำให้เมื่อราคาทองคำทิ้งตัวหรือมีการปรับฐานลงมามีการดีดตัวกลับหรือมีการ rebound ได้ค่อนข้างดีมากกว่าสินทรัพย์อื่นๆประกอบกับการที่ราคาทองคำอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาในโซนที่ต่ำกว่า 1,700 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือ 1,600 เหรียญปลายๆมักจะมีการเด้งหรือมีการดีดตัวกลับของราคาทองคำได้ค่อนข้างดีหากเราสังเกตระดับต่ำสุดในรายสัปดาห์เราจะพบว่าระดับต่ำสุดของตัวราคาทองคำมีการยกระดับต่ำสุดหรือยกโลในรายสัปดาห์ขึ้นระดับบริเวณ 1,688 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นระดับต่ำสุดของราคาทองคำในเดือนกันยายนแล้วก็เป็นระดับต่ำสุดในรายสัปดาห์ของสัปดาห์แรกของเดือนกันยายน บริเวณ 1,691 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นระดับต่ำสุดของราคาทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อทองคำลงมาชนระดับดังกล่าวก็จะเกิดการเด้งหรือการ rebound กลับดังนั้นถ้าราคาทองคำในสัปดาห์นี้อ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาเข้าใกล้บริเวณ 1,694 1,688 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เรายังมองว่าระดับดังกล่าวน่าจะเป็นจุดที่นักลงทุนสามารถเข้าซื้อหรือเข้าเก็บทองคำเพื่อหวังทำกำไรจากการ rebound หรือการฟื้นตัวขึ้นนอกจากนี้หากไปไล่ดูราคาทองคำในระดับรายเดือนเราพบว่าบริเวณ 1,688 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นระดับต่ำสุดของเดือนกันยายน 1,681 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นระดับต่ำสุดของทองคำในเดือนกรกฎาคมแล้วก็เป็นระดับต่ำสุดของทองคำในปี 2022 หรือปีนี้ด้วยขณะที่ราคาทองคำบริเวณ 1,676 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นระดับต่ำสุดของปี 2021 หรือปีที่ผ่านมา เราจะเห็นว่าทองคำเวลาลงมาชนบริเวณ 1,680 1,676 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา มักจะมีการดีดตัวกลับหรือมีการเด้งกลับได้ค่อนข้างดีของราคาเช่นเดียวกัน ดังนั้นในโซนบริเวณตั้งแต่ 1,694 ถึง 1,667 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ YLG ยังมองว่าระดับดังกล่าวน่าจะเป็นโซนแนวรับ หรือเป็นฐานของราคาทองคำที่มีความแข็งแกร่งมากพอ นักลงทุนท่านใดที่ยังไม่มีทองคำในมือ หากราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาใกล้กับระดับดังกล่าว ยังแนะนำเป็นลักษณะของการเข้าซื้อหรือเข้าเก็บสะสมทองคำแต่ให้ stop loss หรือตัดขาดทุน ถ้าราคาเกิดทิ้งตัวลงหลุดระดับต่ำสุดของปีที่ผ่านมาบริเวณ 1,676 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์สำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้น้อย เมื่อราคาทองคำ rebound หรือมีการฟื้นตัวกลับ อาจจะทยอยแบ่งขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงตามแนวต้านต่างๆ โดยให้แนวต้านแรกบริเวณ 1,719 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์และต้านสำคัญบริเวณ 1,736 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งในโซนบริเวณใกล้ๆกับ 1,730 เหรียญ 1,736 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ราคาทองคำไต่ระดับและปรับตัวขึ้นในรายสัปดาห์ มักจะมีแรงขายทำกำไรในระยะสั้นสลับกลับลงมา ทั้งนี้ก่อนที่จะทราบผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในวันอังคารและวันพุธหน้า YLG ยังประเมินว่าหากราคาขยับและปรับตัวเข้าใกล้แนวต้านดังกล่าว หากไม่ได้มีปัจจัยบวกใหม่ๆมากพอ ดันให้ราคาทองคำขยับหรือขึ้นไปยืนเหนือระดับดังกล่าวได้ อาจจะมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาในฝั่งของตัวทองคำอีกครั้ง จึงแนะนำให้เป็นลักษณะของการแบ่งขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยง แล้วก็จับตาดูผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในสัปดาห์หน้าเพื่อใช้เป็นปัจจัยชี้นำเกี่ยวกับทิศทางการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดรวมทั้งทิศทางของราคาทองคำในระยะถัดไป สำหรับวันนี้ขอฝากโปรโมชั่นของ YLG Future นะครับ ช่วงนี้ YLG Future มีการลดค่าคอมมิชชั่นหรือค่าธรรมเนียมการซื้อขายในตลาด TFEX ลงสูงสุด 80% แล้วก็เป็นการลดค่าคอมมิชชั่นลงตั้งแต่สัญญาแรกนะครับ ถ้าท่านใดยังไม่ได้สิทธิ์โปรโมชั่นดังกล่าว สามารถติดต่อเข้ามารับสิทธิ์โปรโมชั่นดังกล่าวกับ YLG Bullion and Future ได้ครับ นอกจากนี้ YLG ยังพาลูกค้าไปเทรดในตลาด CME Group ซึ่งเป็นตลาดอนุพันธ์ที่มีปริมาณซื้อขายในระดับที่ค่อนข้างสูง และมีสินค้าและผลิตภัณฑ์หลากหลายให้เลือกลงทุนนะครับ ถ้าอยากพอร์ตโตก็มา Go Inter กับ YLG Bullion and Future ครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ